ก้อยเนื้อ ก้อยขมเนาะ ต้องจัดคำใหญ่ๆ จักหน่อยครับ มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กโลดพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง บ่าวแม็กได้ก้อยขมเด้อมื้อนี้ครับผม โอ้ย ผักนางเนี่ยจะน่าจะเต็มพี่น้อง ผักมาเป็นสวนเลย ผักงามงามเบิ่งเลยพุ้นนะ โอ้ย พริกสดเฮาก็มีพี่น้อง ผักกาดก็มีครับ มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กทางใกล้ทางไกลครับผม เอา ก่อนสิกินก็ฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กเด้อครับ ได้บีแบบดีพกมานำเด้อพี่น้องพุ้นนะ ดีสดๆ เด้อครับผมนี่ พกบักใหญ่ๆ เลย ช่างกำปั้นบ่าวแม็ก <laughs> โอ้ย รับรองว่าขมอำลำเด้อพี่น้องเด้อ น้ำลายแตกพี่น้อง มามามาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กทางใกล้ทางไกลครับ เอ้ย ก้อยมาใหม่ๆ เลยล่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ โอ้ย คำตาสวดของบ่าวแม็กเนาะ แซ่บพี่น้อง โอ้ ได้ของแซ่บบ้านเฮานี่พี่น้อง ก้อยเนื้อ ก้อยขมเนาะ ต้องจัดคำใหญ่ๆ จักหน่อยครับ มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่าวแม็กก้อยใส่ใบบักกูดแล้วก็ผักหอมหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งแซ่บ มันจั่งหอมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่พริกลาบเหนือที่มีบักแคนลงไปพร้อม มันสิหอมขนาดเลยครับ ดีโพกเกาหลี งัวเกาหลี บักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> โอ้ ดียังใหญ่คักใหญ่เนี่ย ต้มเทื่อนึงกินได้ 3 ปี เรื่อง หลายเลยนี่พี่น้อง เนื้อโลนึงเนาะครับ ก้อยกินเลย เหน็บลูกโดดพร้อมครับ <coughs> ของมันคู่กันเด้อพี่น้อง ลูกโดดกับอันลาบเฮานี่ เด้ โอ้ย ข้าวก็สิติดมือพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ติดหลายเนาะ บางคนเพิ่นว่าข้าวติดมือเฮ็ดจั่งใด ทาน้ำมันพี่น้อง <laughs> สูตรที่หลายๆ คนเพิ่นทำคลิปกินเพิ่นรู้ดีเนาะพี่น้อง ข้าวติดมือ ใส่คำใหญ่ๆ ว่าบ่าวแม็กโลด คุยกับผักนี่ได้การเด้อพี่น้องเอ้ย ได้การครับ โดนๆ กินเทื่อพี่น้อง สะออนผักสะระแหน่ งามครับ โอ้ กับบักแตงก็เข้ากันเด้อพี่น้อง ซี้นพลอยดีขนาดพี่น้อง ว่าเป็นซี้นงัวน้อย <coughs> เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวแม็กก็ขอลากันไปก่อนพี่น้อง มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่ครับผม ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวแม็กเด้อครับผม นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนเดินให้ได้เงินแสนพี่น้อง สวัสดีครับ